44ให้สินบนเจ้าพนักงาน
คนคมนี่หว่า
167
เชิญด้วยพี่ไก่
เมื่อคืนมันแพ้ไง
ด้วย
ตีเต็มอ่ะเพชรเอาไงดีอ่ะ
เอา
เดี๋ยวพี่เก็บแยกให้เดี๋ยวพี่เก็บแยกให้
ไม่ต้องครับพี่ผมเก๊กมาแล้ว
เช่นให้สิน
เจมาแล้วใช่ไหม
นี่ไงไปอยู่กับที่
ไม่เป็นไรอะพี่
มีตี้ใครว่างบ้างตอนเนี้ย
เราเอาผิดทั้งการรีดที่ยังไม่ได้
เต็มเต็มเต็ม
ไหนแจ็คกิลิต
แหมแจ็คกิลิตยืนรอๆหน้า
เก่งไปอีกทีนึงเก่งนี้จบวอแน่นอน
เฮ้ยมาเฟียลาวอ่ะเฮีย
ที่เรายังไม่ได้รับนะพี่
ที่ผมยังไม่ได้รับนูนนะพี่รู้ปะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
โอเคครับโอเค
ทำไมหมอผมกดสลับเซตไม่ได้วะ
เฮ้ยพูดวับยิงให้เด็กลาวที
เจแปน
ผมกดยามันยังไม่ได้กดยาเลย
เดดพู
อ้าวพี่ชายกองกดย้ายพี่ไปอะยาป่า100อ่ะ
พี่ภูขอรับรักใจหญิงด้วยพี่ภู
พี่เป้ขอ
ไม่ใช่เหรอพี่
พี่เป้
วันนี้ขอปั้นแรกพร้อมๆเลยนะ
พี่เป้
ไม่ได้รับรักพี่ภู
ขอป่า10 นาทีเลยดิพี่เป้ผม
บอยอะไรบอยเอาที่ให้พี่ภูก่อนผมกดยาอยู่
นี่พี่เป้
ไอ้เหี้ย
ครับได้ละ
เต็มฮิวครับเต็มฮิว
ใจลายขอโอเคครับ
ช็อกเชิกอย่าลืมกดนะ
ครับผม เรื่องที่อะไรวะ
พี่กดช็อกเกอร์มา2 วอแล้วอ่ะ
แต่ทรัพย์สินที่ต้องริบ
ไอ้
เพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้
แต่
หมัดล็อกผมอยู่
เอ้ยปั้นเกือบแตกเว้ยตั้งปั้นแตกแล้ว
กินแตก
แตกบดเอาเอ้ยผมอยู่วงฟ้านะ ไม่กินฟักอยู่พรีเมียม
โดนมาพิมพ์ว่ะ
ไม่ต้องกลัวครับมันก็โดนครับ
กินแตกแล้ว
โอ้
แตกเดนพูแตก มาดิไอ้ขาด
ไอ้นานามิอยู่บ้านนะใครตายเข้าบ้านหน่อย
ได้ครับผมมัดเข้าบ้านแล้ว
ตายแล้ว
โอเคครับ
ตายแล้ว
สวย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 
นี่มันไงปันนี่ครับกูไปแดกแดกบักโอ้ได้สะท้อนว่ะได้สะท้อนว่ะผมได้สะท้อนว่ะ
ตรงกลางใช่ไหม
แม้ไม่ได้ขอให้ริบ
ยินแตกครับ
แม้ไม่ได้
โนโฮครับ
อาวุธปืนไม่มี
นามิอยู่นามิเข้าหนึ่งนามิเข้าหนึ่งอยู่บันไดหนึ่ง
ไม่ครับไม่ครับอยู่เนี่ยไม่ครับอยู่เนี่ย
นะครับยิงช่วยอยู่แตกยัง
น่าจะแตก
แต่แล้ว
บางซอยหนีบางซอยหนีผมตีไป
ไม่ได้ครับ มาล็อก
โอ้ผมแตกด้วยว่ะสวยสวยสวยตรงกลางนั่นแหละครับตรงกลางนั่นแหละ
โดนระเบิดกันนี่หว่า
เฮียนะนะแม่งวิ่งเก็บไก่เลย แม่งวิ่งทางกระบี่เลยเว้ย
ไล่ดิไล่ไล่
อันนี้มีอยู่บ้านครับผมอันนี้ผมเป็นคน
มันไม่กล้ามาผมไม่กล้า
อันนี้มีอยู่บ้านอันนี้มีอยู่บ้านอันนี้ผมออกคนเดียวตีรังมีครับผมอัดอยู่คนเดียว
เฮ้ยไม่ดับง่ายอย่างวะ
แต่อันนี้วิ่งตีหมอ
โอ้บัฟแม่งเต็มหัวเลย
นามิมันคุยกันแล้วมันคงจะให้นามิมาเก็บไก่
ออกมาออกมาพี่ยิงพี่ยิงพี่ยิง
ว่า
โอ้ยพี่ยิงครับออกมาจากนินจาได้ไหมพี่พี่อยู่ยืนอยู่ไหมน่ะตรงนั้นน่ะแต่เอามามามา
นี่นามิมันตายยังพี่เล็ก
ตายแล้วพี่ตายแล้ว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 นามิตายแล้วในบ้านไม่มีใครครับในบ้านไม่มีใคร
สิ่งที่คุณใช้
ผมงงว่าพยายามผมมีสามแถววะ
เฮ้ยใครโดนระเบิดปลูกไว้ที่
เหี้ยเอ้ย
ที่ได้ใช้
ผมโดน
นินจาผมล็อกอยู่ไอ้เน็ตจะหลุดปะนี่
ทนายฟ้า
นินจาผมฟินิชอยู่แตก
ไอ้เหี้ยเกิดมาตายเลยวะ
แตกพินแตกครับพินแตกพินแตกพินแตกโดนระเบิดมาโดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิดแก้หน่อยแก้หน่อย
โอ้ระเบิดทำมา
นินจานินจาธนูยิงฟรีเหรอธนูยิงฟรีไปเปล่า
เฮ้ยยิงฟรี
หมัดบ้านมันสองตัวกันบ้านมันอยู่เยอะเลย
พี่ยิงครับออกไปข้างนอกหน่อยพี่
เจหมอแดงนะ
หมออยู่แดงหมออยู่แดงเซฟ
พินพินพินเฮ้ยเฮียแก้ไม่ได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งว่ะมันวิ่งไม่ได้ว่ะ
ไม่มันชอบไป
เจมจะทำให้ล่วงล่วงล่วงเจ
มันนี่ใกล้ๆตัวนะ
เฮ้ยไอ้เฮียหวะมาบ้านเขาเฉยเลย
ไอ้เหี้ยติดปรสิตว่ะจะตายไม่ตายว่ะ
พี่แมนสวยพี่ ไม่ตายวะพี่แตกพี่แตกชัวร์พี่อันนี้เฮ้ย
ถมเลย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 
วงฟ้าวงฟ้า
ลองไปดูคำพิพากษาการ
แตกว่ะเดดพูลแตก
นานนี่มันก็หนีที่จะไปแขนก่อนเลย
ฟันนี่อยู่ฟันนี่อยู่
โอ้ยเหี้ยโดน
ปืน
มอนเตอร์
เป็นปืนมีทะเบียนต้องตามกฎหมาย
ผมไปช่วยตรงกลางนะ ผมตีโอเคเตอร์ตาย
เอออะไรวะวิ่ง
เหี้ยอะไรวะเนี่ยล้วงไม่ไหวเลยว่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
มายังมายัง
เยอะ
อ่ะเดี๋ยวเราอยู่ตรงกลางๆหน่อยนะ ทอร์นาโดผมช่วยทอร์นาโดผมช่วยล็อกตอนแล้ว
พี่ฟันนี่ละ ตาย
ลีลูก้าลีลูก้าแตกพี่ไม่กินฟักต่อพี่แมน
กูแก้
แกแล้วแกแล้วแกแล้ว
โดนมอนเตอร์เว้ย
แกแล้วแกแล้ว แตกแตก
เข้าไปลงซาตินให้แล้วเข้าไปลงซาตินให้แล้ว
แตกแตกแตกได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เขาวาร์ปจัง
พินแตก
มาครับมาผมไปเยอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาช่วยมาช่วยแล้ว เอาผมล็อกแล้วเอาแตกแตก หรือไปทุกวันต่อไหม
โดนอะไรนะ
ซาตินผมล็อกอยู่นะแตก
ซาตินแตกซาตินแตกแล้ว
มอสเซเรล่ามอสเซเรล่า โอ้ยแตกว่ะผมแทงอยู่เนี่ยผมแทงอยู่เนี่ยสวยสวย
เอ๊ะตั้งโดน
ช่วยเลยช่วยเลย
หนี
ไปช่วยเลยไปช่วยเลย
มีธรรมะมาสอน
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
มันเข้าหนึ่ง
ผมเห็นแล้วผม
ไอ้เหี้ยตายก่อนเว้ย
ดองกองพีเคผมจะได้ แตกไปไป
เหี้ยแหลมไม่ได้เลย
แม่งเอ้ยโดน
น็อกดาวน์ผมตีอยู่แตกไหม แตกว่ะเข้าไปแตกอย่างเดียวเลย
เข้าไม่ได้เลย
หมัดเสริมหน้าหน่อยหมัดเสริมหน้าหน่อย
สามอยู่สามอยู่
ยิงไอ้อ้วนเดี๋ยวยิงไอ้อ้วนเดี๋ยว ไอ้อ้วนตาย
ไม่มีธนูอยู่บ้าน
ได้ครับ ผมคนเดียวพอผมคนเดียวพอ
ให้พี่เกิดเอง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 
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องเกิดแล้ว
ซาตินซาติน
ไม่ต้องเกิดพี่ผมตีผมตีอยู่ตรงบันไดเนี่ย
ไม่ทับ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 ถึงตัว แข็งอยู่สวย
ตรงกลางครับ
ธนูเหี้ยมีธนูเข้าบ้านตัวหนึ่ง
ใครเกิดบ้านไปเก็บไก่ทีครับ เอามาแล้วมาแล้ว
นานามิแข็งไปดินานามิ
ผมล็อกซ้อนให้ผมล็อกซ้อนให้
แทงแอบยิงผมหนัก
แตกแตก ผมแตกด้วยว่ะไอ้เฮีย คนไม่ครบเล่นยากว่ะเนาะ
โอ้โห
ไม่หรอกพวกมันเน้นตีไก่พวกมัน
ผมบาง
ผมเกิดบ้านให้ ไม่ต้องละ
มาทลายวงฟ้า
นูอยู่ป่าไปขวานะพี่
ฝั่งเราออนตั้ง50 กว่าตัวมันไม่ใช่คนเราอย่างเดียวแน่นอน
ยิงฟันนี่ช่วยอยู่ ยิงฟันนี่ช่วยอยู่
มันบุกแล้วมันบุกแล้ว
ฟันนี่หลุด
มอนเตอร์ผมล็อกแล้ว มอนเตอร์ผมล็อกแล้วช่วยตรงกลางหน่อยครับช่วยตรงกลางหน่อย
พี่ไปแดก เอามาพี่ไปแดกน้อง
มีธนูอยู่หนึ่ง
เอามาพี่ไปแดกไอ้พันนี่ต้องแตกดิเออ
นินจาว่ะแตก ไปไหนมา
แม่งเดินอยู่นานแล้วมันมีแต่นี่
ไปไหนพิน ไปไหนพินแตก เอาตินเอาติน แก้แล้วแก้แล้วแก้พอดีตายพอดีด้วย
อาติมแตก
วงฟ้าแตกแล้วปะน่ะ
แตก
ไม่แตกไม่แตก
วงฟ้าเขาแตกไหมไม่แตกเหรอ
แต่ธนูมันเยอะว่ะมันกระจายธนูทีเดียวนี่เรา
ธนูราคาสองคนด้วยพี่ ธนูแม่งนักบอลนี้ต้องครบจริงๆอ่ะถ้าไม่ครบจริงๆเล่นยากพี่ธนูเรานะ
เอามากูไปแดก
ไม่เป็นไรหรอก
ดูสตินลบด้วย
นี่โดนทอร์นาโดสอย
ล็อกตายคนละน้อยกว่า
ไม่เป็นไร
เยี่ยมันไม่งั้นหนีสัตว์หนี
เฮ้ยเรา
ใช่ใช่ธนูฝั่งมันเยอะธนูฝั่งมันเยอะ มันมีตัววิ่งไปหนึ่งนะ
วินหนี นานามิวิ่งมาเก็บไก่ว่ะ
โอ้สติไม่หนีหายว่ะ
ไม่ตามนะไม่ตามนะใครเข้าบ้านดูนานามิที
โอ้ยพี่ไงที่โดนมันลุมยิง
มา
ไป
ขยันตีปั้นกันเหรอจ้าไอ้พันนี่หน่อยพันนี่หน่อยกูหมดแก้ว
คนนี้ผมล็อกแล้วคนนี้ผมล็อกแล้วเดนมาร์กหนีเดนมาร์กหนีผมล็อกแล้ว
ไม่ได้หนีไม่ได้ล็อกมันล็อกขา
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว เอาปรสิตเหรอ
อ่ะตายตายหมดตายหมด
โอ้ยเหี้ยเออก็ตายเลยว่ะ
ไล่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 ซาตินซาติน
หนึ่งหนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อย
แก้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 ระเบิดเลยผมแก้ระเบิดเลยผม
กำลังไปกำลังไป
ต้องบอกว่ามันชนะเรานี่ไปอย่างเดียวเลยนะ
นี่ นี้
วงแดงวงฟ้า
ตายหมดแล้วเหรอ
วงฟ้าวงฟ้าวงฟ้าเลย วงฟ้าวงฟ้าวงฟ้า
อันนี้เราแพ้ใช่ไหมเนี่ย
รัสเซีย ที่วางระเบิดให้นะรัสเซียไม่ต้องแก้
ยังเข้าขนาดนี้ยังจะแพ้หรอ
รัสเซียตายก่อน
ไม่เราแพ้เรา
ไปเล่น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 
วงฟ้าวงฟ้า
ไปอีเมะไปอีเมะ
พี่ไฟพี่ชายวงฟ้ากันพี่ปะ เอาแบบคนผมแบบ
จุดสองมันมีคนอยู่นะ จุดสองมันมีคนมาอยู่นะ
ตัวนึงแดงแบบโดนตายแล้ว
มันดันขึ้นมาแล้ว
มาลุยดีไปแลกแล้วอ่ะมึงวิ่งมาทางนี้อ่ะ
ที่ตาย
ลงมาทางนี้เหรอพวกมึงลงมาทางนี้กันเหรอ ลงมาทางนี้กันเหรอมันโลมันโลมาโลมาพิมพ์ขอขวา
แต่ ลิลิก้า
เนี่ยมันตัวเนี้ยธนูอะที่อยู่ไอตัวดีตัวดี
พี่แมนนานามิต่อ
นามินามิต่อ ไปกินผัก
ไม่กินผักเอ้ยผมอยู่วงฟ้านะผมอยู่วงฟ้านะแต่
แต่คนอยู่วงแดง
มีแต่คนวิ่งไก่อ่ะ
นี่
ไอ้คนอยู่วงแดงนะ
ผมอยู่วงฟ้าวงฟ้าแตกแล้วฟ้าแตกแล้ว
ฟ้าแตกฟ้าแตก
นี่มึงได้สะท้อนด้วย
ตาตินตาตินตายสวย
ฟ้าแตกฟ้าแตกฟ้าแตก ฟ้าแตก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 
ของ
ไม่เป็นไรพี่เอาฟ้าก่อนเอาฟ้าเอาสะใจก่อนแต้มแพ้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยฟ้าเราคลองได้ฟ้าเราคลองได้แล้ว
ไหมครับแตกไหมครับแตกเฮ้ยเราเดินไหม
ยิงเลยตั้มยิงเลย
JK ก่อนเอาไปดู JK ก่อนเอา JK ก่อนเอา JK ก่อนเร็วๆดำเนินคุณหมอ
ฟ้าแตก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 
เออ
อะไร
JK JK ไม่ถึง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เออฟ้ายังไปได้อยู่ปะ
ไปได้อยู่เปล่าฟ้ายังไปได้อยู่เปล่า
ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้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 
วงแดงวงแดงครับวงแดงสวยแล้วสวยแล้ว
แดงกันได้
ไปหนึ่งไปหนึ่งมันมีธนูอยู่หนึ่ง
มอนเตอร์
มันมาดักตีไก่อะธนูอ่ะเนี่ยไอ้ธนูเนี่ยมันวิ่งตีแต่หนึ่งอย่างเดียวเลยธนูเนี่ย
ไม่เป็นไรครับปล่อยมันให้มันชนะแบบนั้นไปแบงทวนแบงทวนผมตีอยู่แบงทวนอยู่วงแดงครับผมตีอยู่
ธนูไหนธนูอีดอกเปล่า
PK อะไรครับไม่เอาแหละไม่กันมันแหละถ้าอยากเล่นชนะแบบนั้นชนะไปเลย
โอ้ยเฮียพี่ไอพี่เล็กกองตาย
นี่เลยครับ
ดีไหมครับไหมครับแตก
สวยครับสวย
ผมโดนแมทล็อกสองคนไปทางอื่นเลยไปทางอื่นเลย
พี่เล็กตัวไหนพี่เล็ก
อยู่หนึ่งนี่แหละ
โอเค
เฮ้ยพี่ผมปล่อยหนึ่งเถอะพี่เราไปช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับเชื่อผมดิผมเกิดให้อะผมเกิดให้
ไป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 
ไปพี่พินเพลินรับหนึ่ง
นี่มึง
อย่าอยู่เลยพี่อย่าอยู่หนึ่งเลยขอร้องแหละผมว่าอย่ากันไก่เลย กันไปก็ช่วยอะไรไม่ได้
พี่ไม่ได้การไก่หรอกแต่พี่หมันไส้มัน
พี่บอกผมเลยถ้ามันไส้มันอ่ะนี่เข้ามาวงฟ้ากับผมนี่มันไส้มันมาวงฟ้าผมนี่
ไป ไปวงฟ้าวงฟ้า
มามันไส้เหรอพี่มันไส้แล้วนะพี่มันไส้แล้วนะเดี๋ยว
หมันไส้พี่มันไส้
แตกหมดแตก
นี่มึงไปแดง
ไม่กินฟักไม่กินฟักผมอยู่ข้างในแล้วนะผมล้วงอยู่
เดี๋ยวกำลังเสริมกำลังเสริมกำลังเสริม
โอ้บุกไฟแล้วเหรอ
บุกฟ้าบุกฟ้าสด
เอาดิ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 เอามาบุกไปแดง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวงฟ้าวงฟ้าคลองได้แล้ววงฟ้า
วงฟ้าคลองอีกแล้วคลองวงฟ้าอีกแล้วแพ้ยังไงเนี่ยคลองวงฟ้าเนี่ย
แพ้ได้ไงเนี่ยไอ้วะ
เฮ้ยพินแหลมมาพี่แมนบนตัวบนแตกโอ้โห
มาซิล่ามาซิล่ามาซิล่า
มาวงฟ้าวงฟ้า
ไอ้บุกบ้านมันดีกว่าไหมบุกบ้านมันดีกว่า
นี่ปันนี่ปันนี่
เข้าบ้านมาเลยมันมาเกินตามอ่ะ
ไปเราเล่นบ้านมัน
เฮ้ยผม
แพ้แบบ
อยู่หน้าบ้าน
แพ้แบบวงแพ้แบบวงฟ้าแพ้แบบวงฟ้าแพ้แบบผมวงฟ้า
งานทำอะไรไอ้หนูตอนนี้ฮะ
เฮ้ยพินเหรอไม่กินฟักเหรอ เฮ้ยธนูเลี้ยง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 
หน้าบันไดอะ
เลียงยิงเลียงยิงเลยเลียงยิงเลยเลียงยิงเลยพันนี่จะตาย
ซาตินซาตินซาติน
พันนี่ตายพันนี่ตาย
แก้หน่อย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 แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ฟ้าแตกฟ้าแตกฟ้าแตกชัวร์พรีเมียมพรีเมียมโอ้
แต่โคตรนานเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยไม่พิษ
นี่มึงนะครับนี่มึงยิงเลยยิงเลยบุกฟ้าเลยบุกฟ้าเลย
ฟ้าเลยครับฟ้าเลยพี่แมนฟ้าเลยไม่กันบ้านแล้วฟ้าเลย
อีเมะอีเมะอีเมะ
ฟ้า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 อีบาฮิเมะใช่ไหมผมไปข้างหลังนะผมไปข้างหลังนะผมไม่กินนะ
ธนูตัวไหนยิงมา27,000ตลอดเลย
โอ้ยแตกว่ะ
โอ้
สวย
โรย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 อะไร
ไปอย่างเดียวแล้ว
นี่เออ
สวยสวย
ล็อกกลางล็อกกลางล็อกกลาง
เมะเมะ
มัดมัดมัด
ให้กูกดล็อกไม่ได้วะ
ล็อกอยู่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 
แบกทนแบกทน
แบกทวนล็อกแบกทวนล็อกให้แบกทวนล็อกให้แล้ว
เหี้ย
เอาไปแบบนี้นี่เอาพวกนี้
นี่มึงไอ้เมียนี่
ไม่แรงไม่แรงไม่แรง
เดินไม่ค่อยได้
ไม่แรงไม่แรง
ชนะเพราะตีไก่มันก็ชนะไปเถอะแม่งโคตรไร้ศักดิ์ศรีเลย
เอาแตกไป
มาทำอะไรแถวนี้
ทำไรวะ
มาอะไรแถวนี้ มันได้ระเบิดมั้งครับ
อ๋อระเบิดเหรอครับ
ล็อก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 
มันมาสอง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 
เฮ้ยมันบุกสองเว้ย
เกิดดิขอเกิดหน่อยขอเกิด
เฮียแทงรีดี23,000แม่งไม่แตก
นี่มึงนะครับนี่มึงพวกมึงเอาบัฟกูไปแดกนี่มึงเอาบัฟกูไปแดก
แม่งมาก้าวตอนนาทีสุดท้าย
เอาธนูก่อนเอาธนูไว้หน่อยธนูมันเกาะกลุ่มกันอยู่เนี่ยมันยิงเดียวตายเลยที่ไปไม่ถึงอ่ะ
มาบุกตอนนาทีสุดท้าย
เอา มัน
ใจกล้านาทีสุดท้าย
มันครับมันแล้วมันแล้ว
แต่แบบว่ามันก็ออกจะทุเรศอะต้องถึงขนาดต้องออนตัวมาให้ไก่อะ
เล่นได้นะพี่โอเคเลยนะผมว่าสนุกอยู่
ยำเขาไม่ใช่เล่นได้
เฮ้ย
อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าเล่นได้ครับเขาเรียกว่ายำเขาครับ